สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับนักปรัชญาท่านนี้กันนะคะ ก็คือ John Dewey นักปรัชญาทางการศึกษาค่ะ เราไปรับชมเรื่องราวของนักปรัชญาท่านนี้กันนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า และเสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีอายุ เก้าสิบสาม ปี เขาจบปริญญาเอกจาก Johns Hopkins University อาชีพนะคะ เป็นนักปรัชญา นักจิตวิทยา และนักการศึกษา อาชีพหลักของ John Dewey นะคะ คือเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่มิชิแกน ชิคาโก และโคลัมเบียค่ะ John Dewey นะคะ เป็นหนึ่งในนักปรัชญาและนักการศึกษาชาวอเมริกัน ที่ทรงมีอิทธิพลมากที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะด้านปรัชญาการศึกษาแบบปฏิบัตินิยม และการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ และดิวอี้มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปการศึกษาอเมริกัน โดยเน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลาง แนวคิดทางปรัชญาของ John Dewey คือ หนึ่ง ปรัชญาปฏิบัตินิยม คือความรู้ไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากประสบการณ์ และความจริงคือสิ่งที่ใช้ได้ผล เน้นการทดลอง การปฏิบัติ และการเรียนรู้จากผลของการกระทำ สอง ปรัชญาการเรียนรู้แบบประสบการณ์ หลักการสำคัญนะคะ หนึ่ง ประสบการณ์คือพื้นฐานของการเรียนรู้ Learning by doing สอง การเรียนรู้คือกระบวนการต่อเนื่อง สาม ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของกระบวนการเรียนรู้ สี่ การเรียนรู้เกิดจากปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ห้า การเรียนรู้ควรเชื่อมโยงกับชีวิตจริงและสังคมค่ะ และข้อที่สามนะคะ ปรัชญาการศึกษาแบบประชาธิปไตย คือการศึกษาเป็นเครื่องมือสร้างสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง คือโรงเรียนควรเป็นสังคมย่อมๆ ที่เปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน และผู้เรียนต้องได้ฝึกคิด วิเคราะห์ ถกเถียง และเคารพความคิดเห็นที่หลากหลาย ปรัชญาข้อที่สี่นะคะ คือปรัชญาสังคมนิยมเชิงประชาธิปไตย การศึกษาควรมีบทบาทในการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น ดิวอี้มองว่าโรงเรียนไม่ควรแค่ถ่ายทอดความรู้ แต่ต้องปลุกจิตสำนึกให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่มีจริยธรรมและรับผิดชอบต่อส่วนรวม และครูต้องเป็นผู้นำทางสังคมในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ และปรัชญาที่ห้านะคะ คือปรัชญามนุษยนิยมทางการศึกษา คือการศึกษาเพื่อพัฒนาคนทั้งด้านสติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม คือเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ ถ้าได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่เหมาะสมค่ะ ความสำคัญของ John Dewey นะคะ คือ หนึ่ง เป็นผู้ก่อตั้งปรัชญาปฏิบัตินิยมทางการศึกษา สอง เน้นการเรียนรู้โดยการกระทำ Learning by Doing สาม พัฒนาการทางสังคมผ่านการศึกษา สี่ การศึกษาแบบประชาธิปไตย ห้า เป็นนักปรัชญาแห่งการเปลี่ยนแปลงการศึกษาค่ะ ผลงานสำคัญของ John Dewey นะคะ หลักๆก็คือ My Pedagogic Creed ได้ประกาศแนวคิดใหม่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือความเชื่อด้านการสอน โดยดิวอี้ได้ให้คำพูดว่า ผมเชื่อว่าการศึกษาเป็นกระบวนการของการใช้ชีวิต ไม่ใช่เพียงการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในอนาคต และผลงานที่สองนะคะ คือ The School and Society ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เสนอแนวคิดว่าโรงเรียนควรเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และต่อไปคือหนังสือ Democracy and Education ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คือหนังสือปรัชญาการศึกษาสำคัญที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างประชาธิปไตยกับการเรียนรู้ค่ะ และผลงานสำคัญหลักสุดท้ายนะคะ คือ Experience and Education ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ได้สรุปแนวคิดการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์อย่างเป็นระบบค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับประวัติของ John Dewey แบบคร่าวๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าใครสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติม สามารถค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ